ค่ะ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการของวันที่ของหัวข้อที่ สองจุดสาม กิจการมีพนักงานรายเดือน ให้กำหนดวิธีการคำนวณภาษีของพนักงานให้เหมาะสมกับลักษณะรายได้ เราจะกลับไปที่โปรแกรม จากนั้นให้เราเลือกที่ฐานข้อมูล และเลือกที่เพิ่มหรือแก้ไขประวัติพนักงาน เมื่อเข้ามาหน้าจอนี้แล้วให้เรากดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานคือ ศูนย์หนึ่ง หมายเลขบัตรพนักงานเราจะยังไม่ใส่นะคะ คำนำหน้าคือนางสาว ชื่อสกุลพนักงานคือ สุขใจเก่งมาก จากนั้นรายละเอียดอื่นๆเราจะยังไม่ใส่นะคะ เราจะมาดูที่เพศก็คือ F นะคะ F ก็คือเพศหญิง จากนั้นไปที่หน้าที่สองค่ะ เราจะใส่ที่อยู่แบบสั้นๆนะคะ คือเขตลาดพร้าว จังหวัด กทมนะคะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับหน้านี้ ก็ไปที่หน้าที่สาม ประเภทพนักงาน M ก็คือเงินเดือนนะคะ ประเภทเงินเดือน พนักงานประจำนะคะ เราจะลงมาที่วันเริ่มทำงาน คือวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ทับ สองห้าห้าเจ็ด จากนั้นเราจะลงมาที่เงินเดือนหรือค่าแรงนะคะ อยู่ที่ของนางสาวสุขใจคือ ห้าหมื่น บาท ค่ะ จ่ายเงินเดือนโดย โปรแกรมจะใส่ว่าเลขสามนะคะ เลขสามก็คือโอนเงิน โอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารอะไร แล้วก็จะใส่จุด แล้วก็ enter ค่ะ ในที่นี้เราจะใช้ธนาคารเป็นธนาคารเดียวกับของบริษัทนะคะ ก็คือธนาคารธนชาต กดเลือกค่ะ สาขาธนาคารก็คือ รามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝาก สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีด ศูนย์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 หนึ่ง ขีดหนึ่ง ค่ะ ก็จะไปที่หน้าที่สี่เลยนะคะ บัตรประชาชนเลขที่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้ก็จะใส่เพียงแค่นี้ เราจะไปดูที่หน้าที่ห้า หน้าที่ห้าเราจะไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ลดหย่อนภาษี จากนั้นเมื่อเราใส่เสร็จแล้วของนางสาวสุขใจเก่งมาก ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ ก็จะใส่ประวัติของพนักงานคนต่อไปก็คือรหัส ศูนย์สอง คำนำหน้า นาย ดีจริงแน่นอน หน้าที่สองเลยนะคะ เราก็จะใส่ที่อยู่แบบย่อๆ คือเขต สะพานสูง รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ จากนั้นเป็นหน้าที่สามค่ะ มาที่วันเริ่มทำงาน ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ขออภัยนะคะ ค่ะ จากนั้นลงมาที่เงินเดือนหรือค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคารธนชาตนะคะ สาขา รามคำแหง เลขที่บัญชีเงินฝากคือ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สอง ขีดสอง หน้าที่สี่ค่ะ บัตรประชาชนเลขที่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ จากนั้นให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ต่อไปพนักงานคนที่สามนะคะ รหัส ศูนย์สาม คำนำหน้า นางสาว งามจริงดีพร้อม เพศหญิงนะคะ F มาหน้าที่สองค่ะ ที่อยู่ เขตราชเทวี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ไปหน้าที่สามนะคะ มาวันที่เริ่มทำงาน ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด เงินเดือนหรือค่าแรงคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ธนาคาร ธนชาต เหมือนเดิมนะคะ สาขารามคำแหง เลขที่บัญชี คือ สองห้าศูนย์ ขีดสอง ขีดศูนย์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 สาม ขีดสาม จากนั้นให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วกด Escape ออกเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้ รายชื่อของพนักงานนะคะ มีอยู่สามคนค่ะ จากนั้นให้กด Escape ออกค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ